กราบสวัสดีครับนายช่างเล็กวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเป็นแม่เหล็กจับฉากจากของเหลือใช้แบบนี้เก็บเอาไว้ใช้งานกันครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นเศษเหล็กแผ่นที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำมาตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครับโดยที่ผมจะวัดออกมาข้างละสี่นิ้วนะครับแล้วก็ขีดเส้นทะแยงมุมให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับและเราก็จะตัดเหล็กแผ่นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นครับ หลังจากที่ได้เหล็กแผ่นทั้งสองชิ้นนี้มาแล้วนะครับผมก็จะนำมาประกบแล้วก็จะเชื่อมติดเข้าด้วยกันครับโดยที่ผมก็จะเชื่อมติดเฉพาะในส่วนที่เป็นมุมแหลมนะครับแล้วก็จะเชื่อมติดแบบเดียวกันทั้งสามมุมเลยครับ หลังจากที่ทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุในชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแม่เหล็กลำโพงเก่าๆครับซึ่งจะแกะออกมาจากลำโพงที่ไม่ใช้งานแล้วนะครับเราจะนำมาวางทาบไว้แบบนี้แล้วก็จะมาร์กจุดเพื่อเจาะรูครับผมจะเจาะด้วยกันทั้งหมดสามรูนะครับเพื่อใส่น็อตขนาดสี่มิลลิเมตรครับแล้วก็จะเจาะรูตรงกลางของแม่เหล็กด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงานของเราครับ โดยหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาตัดในส่วนของมุมปลายแหลมที่เราได้เชื่อมติดเอาไว้ออกทั้งสามมุมเลยครับแล้วก็เจียเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเหล็กแผ่นของเราก็จะแยกออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ครับคราวนี้เราก็นำมาประกอบโดยใช้แม่เหล็กไว้อยู่ตรงกลางนะครับนำเหล็กแผ่นเนี่ยมาประกบไว้สองข้างครับแล้วก็ใช้น็อตขนาดสี่มิลลิเมตรเพื่อทำการประกอบทั้งสองชิ้นนี้ติดเข้าด้วยกันครับ และในขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตัดในส่วนของน็อตที่เกินออกมาแล้วก็ทำสีชิ้นงานครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่วนวิธีในการใช้งานเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วครับแต่ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าแม่เหล็กจับฉากแบบนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ครับจะดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเองได้จากของเหลือใช้แบบนี้ช่วยให้เราประหยัดตังค์ได้เยอะเลยครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ